สพอ คือศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มีอักษรย่อว่า สพอ ได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยภาคคณะสงฆ์และกรมการศาสนาได้สนับสนุนส่งเสริม เพื่อให้การดำเนินการเกิดความเข้มแข็งและมั่นคง สพอ เป็นศูนย์เรียนรู้คู่คุณธรรม ที่เปิดโอกาสให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาได้ถูกต้องตามสมควรแก่ภูมิปัญญาของตน เพื่อเป็นการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สนับสนุนให้วัดมีบทบาทในการปฏิบัติภารกิจด้านการศึกษาสงเคราะห์ เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน หรือบวร ให้มีความผูกพันกลมเกลียว อันเป็นเอกลักษณ์ของวิถีไทยที่เคยมีมา เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันหลักของชาติได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน กรมการศาสนามีระเบียบกรมการศาสนาว่าด้วยศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ พุทธศักราช 2562 รวมทั้งประกาศกรมการศาสนา เรื่องการจัดชั้นเรียนและหลักสูตรการเรียนการสอนของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ พุทธศักราช 2562 เพื่อให้การเรียนการสอนเด็กเยาวชน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เผยแผ่หลักธรรมสู่เด็ก เยาวชน และประชาชน ที่จะให้ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เป็นศูนย์เรียนรู้คู่คุณธรรมของคนในชุมชนท้องถิ่น มีการจัดชั้นเรียนแบ่งเป็น 3 ชั้น คือชั้นต้น ชั้นกลาง และชั้นสูง ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนของภาคคณะสงฆ์ คือหลักสูตรธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก เป็นวิชาบังคับ โดยมีวิชาเลือกอย่างน้อยหนึ่งวิชา เช่น วิชาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาต่างประเทศอื่นๆ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาดนตรีไทย วิชาศิลปะ วิชาคอมพิวเตอร์ วัฒนธรรมไทย มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่ศูนย์จัดขึ้น เช่น กิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ประเพณีท้องถิ่น สพอ ตั้งอยู่ในวัด ในโรงเรียน องค์กร สมาคม มูลนิธิ ที่มีความประสงค์จัดตั้งขึ้น โดยในปัจจุบันจำนวน สพอ มีอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมจำนวน 3,795 ศูนย์ มีผู้เรียนจำนวน 2,192 คน มีครูผู้สอนจำนวน 26,030 คน ศพอ.เปิดสอนในวันอาทิตย์และวันอื่น ตามที่คณะกรรมการบริหารศูนย์เห็นสมควร มีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และไม่น้อยกว่า 80 ชั่วโมงต่อปี โดยให้เป็นไปตามความเหมาะสมของพื้นที่ ศพอ.เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชนทุกคน ทุกกลุ่มวัยเข้าเรียน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ตนเอง กรมการศาสนาได้รับการสนับสนุนจากภาคคณะสงฆ์ในการใช้หลักสูตรธรรมศึกษาสอนในศพอ.ซึ่งคณะสงฆ์โดยแม่กองธรรมสนามหลวงได้ประกาศหลักสูตรธรรมศึกษาฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 โดยมีขอบข่ายแบ่งการเรียนการสอนเป็น 3 ระดับ คือ 1. ระดับประถมศึกษา 2. ระดับมัธยมศึกษา 3. ระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไป ซึ่งกรมการศาสนาได้ส่งเสริมให้ใช้หลักสูตรดังกล่าวในการเรียนการสอนในศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ดังนั้นใครๆก็สามารถเข้าเรียนในศพอ.ได้ตามระดับที่สนใจ ใกล้ที่ไหนเรียนที่นั่นตามความสะดวกของตนเอง การเข้ามาเรียนที่ศพอ.เพื่อเพิ่มเติมความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ด้านศาสนพิธี เสริมสร้างประสบการณ์ด้านศาสนาปฏิบัติจากการได้สัมผัสจริง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเห็นคุณค่าของศาสนาและประเพณีวัฒนธรรมไทยจากการปฏิบัติจริง สมกับการได้เกิดมาเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทรงคุณค่านำมาซึ่งความสงบร่มเย็นในสังคมอย่างแท้จริง